Morning from Washington DC ก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าตื่นมาตั้งแต่เช้า เห็นเพลงใหม่ของพี่บอยป๊อด featuring Billkin ในชื่อเพลง I'm OK Not OK เราก็เลยอยากจะมา Reaction MV กัน เพราะว่า จริงๆอะไม่กล้านะเขิน แบบคิดว่าน่าจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สาเหตุหลักที่ ตั้งใจหรือแบบอยากจะทำจริงๆ เพราะว่า มันมาจากหนังที่เราชอบ นั่นก็คือเรื่องเพื่อนสนิทย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เรายังเด็กมากๆตอนนั้นอะแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกที่ เรามีโอกาสได้ดูในโรงหนัง แล้วก็เป็นหนึ่งในหนังที่เราชอบมากที่สุด และ เหมือน วันนี้มันทำให้ฝันเรามัน เต็มยิ่งขึ้นเหมือน ได้แคปซูลกาลเวลาให้เราได้ย้อนกลับไปเห็นอะไร ในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดเยอะละโอเค เรามา เริ่ม ดูไปพร้อมกันเลยโอเค
โอ้โห รู้ว่าถ่ายMV
เอา
แต่งตัวมาสวยเลยนะครับ
นิดนึง อันนี้วัดความดันเหรอคะ วัดความดันเหรอ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคืออะไร
มีรูปที่วาดไว้ด้วยครับ
แต่สัญญาว่ามันจะไม่ช็อต
เตรียมแล้ว
เออกำลังจะถามว่าช็อตหรือเปล่า
ไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ต้องกลัว อันนี้ ที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือว่ามันเป็นเครื่องจับผิด เราจะมาถามคำถามพี่แล้วดูซิว่าพี่จะ โกหกไหม
ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อดากานดาค่ะ
เรียนจบที่ไหนครับ
มชค่ะ
อู้คำเมืองได้ก็
พูดไม่ได้ค่ะ
ทั้งที่ฉันก็รู้ดี เธออยู่ที่ตรงโน้นไม่ได้มีอะไรที่ต้องห่วง
ฟูเหยียน
อะไรที่ต้องหนักหัวใจ อยู่ที่นั่นเธอคงได้พบคนมากมาย
อุ้ยเพลงดีมากเลยอ่ะ
และคงได้เจอกับเรื่องใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ที่พระเรศเข้ามาทักทายได้แต่ยิ้ม
<laughs>
หัวเราะทุกทีที่เธอ โทรเข้ามา แต่บ้าจริงๆ ข้างใน น้ำตา กลับไหล ฉันคิดถึงเธอมากอยากให้เธอรู้คิดถึงมากๆอยากระบายอยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน ฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหว
ดากันดาไม่เปลี่ยนเลยเนาะ เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ได้แต่กลั้น หายใจ และตอบเธอไปทางนี้ฉันโอเคเลย
ตู้เย็นใช่ไหม อุ้ยมีรูปวาดรูปตอนในหนังเลยอ่ะ
ซุ้มเสียงที่ฉันนั้นได้ยินฟังดูก็รู้ไม่ใช่เรื่องจริงเธอปิดบังฉันอยู่ เพราะไม่อยากให้ต้องรับรู้และกลุ้มใจ อยู่ที่นี่อาจจะได้พบคนมากมายอาจจะได้เจอกับเรื่องใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆ
Oh my god ของ
ที่พเรศเข้ามาทักทายแต่รู้ไหม ไม่มีอะไรที่จะ แทนที่เธอ จะวันไหน ก็คิดถึงเธอ
20ปีแล้วอ่ะ
เสมอ เหงามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้นเศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ลำพังโปรดระบายฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในแสนจะเป็นห่วงจากใจดวงนี้ไม่รู้จะมีวันที่ได้พบ อีกไหม ได้แต่กลั้น หายใจ เก็บคำถามไว้ทันที ไม่โอเคเลย เหงามากหรือเปล่า
ฉันคิดถึงเธอมาก
อยู่ตรงนั้น
โอ้โห
อยากให้เธอ
เศร้ามากหรือ
เพลง
รู้คิดถึง
เปล่า อยู่ลำพัง
มากๆอยากระบายอยากให้รับฟัง
ฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆอย่าง
เรื่องทุกๆอย่างที่อยู่
อยู่
โอ้
ข้างใน
ข้างในแสนจะเป็นห่วง
ฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหว
ใจดวงนี้ไม่รู้จะมีวันที่ได้พบ อีกไห
แกโอเคเปล่า
โอเค
ได้แต่กลั้น
ได้แต่กลั้น
หายใจ
หายใจ
และตอบเธอไป
คำถามไป
ทันที
ทันที
ฉันโอเค
ไม่โอเคเลย
เลย
แล้วคิดว่าต่อไปจะทำอะไรอะ
นั่นสิ มีงานให้ทำไหมล่ะ
กลับไปเชียงใหม่ปะล่ะ
อยากให้ไปปะล่ะ
มันมีห้องข้างๆเซ้งอยู่นะ
อันนี้เขาใช้คำว่าเซ็งอยู่
อ้าวเขาไม่ใช้เหรอ
ใช่ไหม ไม่รู้
ใช้สิเราก็ต้องไปเซ้งมาอีกห้อง ใช้สิเรา
โอ้ยตายห่า โอเค บันทึกบทสนทนาดากานดาไข่ย้อย 2025 กรุงเทพ ไม่ทำไมต้องมาร้องไห้นะก็ โอเคแป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอเค <coughs> กลับมาละ โอ้ย เต็มอิ่ม มาก คือ มันเป็นหนังที่เราแบบ เป็นเรื่องราวที่เราชอบมากๆเป็นหนังที่อยากเป็นหนังที่ทำให้เราอยากไปเรียนมช.ตอนนั้นนะ ก็คือว่า พอเราดูอะแล้วไปดูแบบ feel แบบต่างจังหวัดอะเราบ้านเราไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ตอนที่เราไปดูหนังเรื่องเนี้ยเราไปดูแบบ สนามโรงเรียนแล้วก็มีแบบผ้าใบอะ คุมแบบข้างๆแล้วซื้อบัตรแบบจำได้ว่า25 บาทตอนนั้นนะแล้วก็เข้าไปดูแบบ feel แบบปูเสื่อนั่งดูแล้วเป็นหนังในโรงเรื่องแรกที่เราไปดู แล้วเราก็ชอบมากๆแล้วก็ตาม ดากานดาตามดูตลอดแบบในใจก็แอบลุ้นว่าเอ้ยวันหนึ่งเขาจะได้เจอกันไหมแบบเขาจะมีโอกาสได้กลับมาหากันหรือเปล่าแต่ในใจหนึ่งก็แอบสงสารถ้าสมมติว่าไข่ย้อยกลับมาแล้วก็แอบสงสารหมอ พยาบาลนุ้ยใช่ไหมแล้วก็แบบ เอ้ยแต่แบบพอฉากตอนจบที่ดากานดานั่งดูสมุดภาพที่ไข่ย้อยส่งมาคือตอนนั้นก็คือแบบ ตายห่า ตายห่าอยู่แล้วแล้วพอวันเนี้ย ผ่านมา20ปีกับ หนังเรื่องนี้ได้กลับมาอีกครั้ง กับผลงานเพลงของบอยปอและมีบิลกินที่เสียงแบบ สามารถตายได้เลย จริงๆคือ เหมียนหมาเลยอะต้องให้เหมียนหมาเลยฟังแบบโอ้โหแบบ แค่ แค่เห็นแค่พูดชื่อว่า ดาการดาตอนแรกก็คือแบบ สุดๆละ แล้วเราเคยเอาเมลไปทำสมัครเมลอะ hotmail.com อะเคยชื่อใช้ชื่อว่าดาการดา นั่นแหละผ่านมา20ปี เออแล้วมันมาช่วงไหนฮะตุลาใช่ไหมตอนนั้นน่ะหนังเรื่องนี้เข้าประมาณช่วงตุลาแล้วภาคเหนือเป็นช่วงที่อากาศหนาวพอดีแล้วบรรยากาศอะไรมันแบบ มันเหมือนเป็นการอัดทุกอย่างเข้าไปในแคปซูล แล้วก็ ส่งมาให้เรากินในวันเนี้ยเออมัน feel อะแล้วเราขับมอเตอร์ไซค์ไปดูตอนนั้นน่ะจำได้ ทำดีมากเลยแล้วเสียงเพราะมากเพลง ดีมาก ดีอะรู้สึกดีอะ ไปดูกันนะไปดูกันเยอะๆไปตามไปดูหนังด้วยเรายังดูอยู่เลยทุกวันนี้ยังกลับไปดูเพื่อนสนิทอยู่เลยอะ คิดถึงเนาะคิดถึงฟู่เหยินคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย สาเหตุทำไมถึงเขาเรียกว่าไข่ย้อยใช่ไหมต้องไปดูหนัง จริงๆอ่ะพระเอกชื่อหมู แต่นางเอกเรียกว่าไข่ย้อยทำไมถึงเรียกว่าไข่ย้อยก็ไปตามดูเอา โอเค แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ ตื่นแต่เช้ามาร้องไห้แต่เช้า คือเห็นตัวอย่างก็ ตอนเห็นตัวอย่างก็คือแบบ ชิบหายแล้วทักไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อเชษทักไปหามันแบบ มึง มันจะกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพอมาดูปุ๊บโอ้โห ที่สุด ขอบคุณนะขอบคุณบอยปอนขอบคุณบิวกินที่ หยิบเอาเพลงหยิบเอาเพื่อนสนิทหยิบเอาดากานดาไข่ย้อยกลับมาอีกมาให้เรายังทันได้เห็น มันคือ ที่สุดของ หัวใจคือหนัง อันดับหนึ่งของเราเลยอะเป็น1 ใน 5หนังที่แบบเราชอบมากที่สุดก็คือเพื่อนสนิทก็คืออันดับหนึ่ง โอเคไปแล้วใครที่ยังไม่ดูเพื่อนสนิทอย่าลืมไปกดดูนะ บาย